ก็สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับร้าน js เจริญยนต์นะครับนำเสนอรถที่ร้านนะครับผมนี่นะครับมี Kawasaki จี ที โอ เข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็วิบาก ดี ที คันนั้นก็หลุดจองนะนะครับพี่ชายจากเชียงใหม่ยังไม่พร้อมนะครับผมนะแล้วก็มีรถแม่บ้านใช้งานมาหนึ่งคันนะครับเป็น Yamaha Fino นะครับคันนี้ก็เป็นรถพี่ชายนะครับ ซื้อไว้แล้วก็ให้แต่งของชุบให้นะครับผมนี่ครับ Phantom ว่างหนึ่งคันนะครับคันนี้นะครับแล้วก็ Sprinter นะครับผมแล้วก็ Suzuki ที อาร์ เอส นะครับแล้วก็เป็น ดี ที สองร้อย นะครับแล้วก็ จี ที โอ นะเข้ามาใหม่นะแล้วก็คันนี้เลย เอ ที วี Eaton เก้าสิบ นะครับ ดี เอ็กซ์ แอล เก้าสิบ ซี ซี นะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้บิดอย่างเดียวเลยนะครับผมรถเครื่องดีมากนะครับสัญชาติอเมริกานะครับยี่ห้อ Eaton นะครับผม แล้วก็ Concorde นะครับผมนี่นะฮะสวยๆเลยนะครับ นี่นะฮะ รถทะเบียนแท้ทุกคันนะครับผม สอบถามได้นะครับเพราะว่า เอ่อชุดนี้หมดนะครับเดี๋ยวจะมีชุดใหม่เข้ามานะครับผม นะครับ นี่นะครับ ดี ที สองร้อย นะครับผมมีเล่มมีทะเบียนครบนะครับผม Yamaha อาร์ เอ็กซ์ เค นะครับ Kawasaki จี ที โอ เอ็ม หก นะครับ Suzuki ที อาร์ เอส นะครับ Sprinter นะครับผม นี่สวยๆเลยแล้วก็ Phantom สองร้อย นะครับแล้วก็ เอ ที วี นะ นี่นะแล้วก็รถแม่บ้านนะครับ Yamaha Fino หนึ่งคันนะครับผม นะครับเดี๋ยวผมขอเปิดคลิปแบบเร็วๆเลยนะครับแจ้งราคาเร็วๆเลยนะครับสำหรับเอ่อ Yamaha Fino คันนี้นะครับเอกสารครบพร้อมโอนภาษีขาดเกินนะรถเครื่องดีมากนะครับขับใช้งานได้เลย ขออนุญาตวางโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะครับมันมันต้องปิดนิดนึง นี่ นี่ สตาร์ทง่ายนะครับเดินเบานิ่งนะครับ เนี่ยเครื่องดีมากนะเครื่องดีมาก นะครับนี่นิ่งๆเลยนะครับคันนี้นะครับเปิดขายอยู่ที่ราคา แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับจัดส่งทั่วประเทศไทยมีมีบริการเก็บปลายทางนะครับ แล้วก็คันต่อมานะครับ Honda Phantom สองร้อย ซี ซี นะคันนี้ รถเครื่องกิฟเลยนะครับพร้อมขับใช้งานได้เลย นี่ นะครับ คันนี้เอาไปในราคา สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทพอนะครับราคานี้ผมไม่ลดแล้วนะเพราะว่าเป็นราคาที่มันค่อนข้างที่จะต่ำแล้วนะครับ นะครับผมก็จะ service เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เปลี่ยนหัวเทียนไปให้หมดเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็เปลี่ยนคาบูลูกหนึ่งนะครับนี่ฮะ ราคา สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับ Honda Phantom สีดำคันนี้ทะเบียนครบพร้อมโอนภาษีเต็มนะครับสำหรับ Honda Phantom คันนี้นะครับ แล้วก็คันต่อมานะครับคันนี้เป็น Suzuki Sprinter นะเป็น หนึ่งร้อยสิบ เอส อาร์ นะครับนี่สีแท้เดิมโรงงานนะทะเบียนครบโอนภาษีขาดวันนี้นะครับยี่สิบเก้าพฤศจิกายนสองห้าหกแปดนะทะเบียนครบพร้อมโอนภาษีเต็มเอ้ยภาษีขาดวันนี้นะนะ แล้วก็ <laughs> ระบบไฟพวกนี้ติดครบหมดเลยเครื่องดีมากนะสำหรับ Sprinter เนี่ย ระบบไฟติดครบหมด นี่ นะครับราคาก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับสีเดิมโรงงานนะครับ รับประกันการโอนทะเบียนแท้แน่นอนนะครับผม นี่นะครับสวยๆเลยสวยๆเลยนะครับสวยๆเลย นี่นะ ไฟครบหมดนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สีเดิมโรงงานนะครับไม่ผ่านการทำสีนะครับเรือนไมล์เข็มขึ้นปกตินะครับ ไฟสูงต่ำใช้ได้ปกตินะครับผม เอเลย ก็ประมาณนี้นะครับราคาก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับสำหรับ Suzuki Sprinter หนึ่งร้อยสิบ เอส อาร์ นะครับ แล้วก็คันนี้เป็น Suzuki ที อาร์ เอส นะ หนึ่งร้อยสิบแปด ซี ซี นะครับรถคันนี้เป็นรถเพื่อนฝากขายนะก็รถติดขับใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ก็ ลูกค้าจะเอาไปก็ สี่พัน พอนะเดี๋ยวผมล้างน้ำมันเอ่อล้างคาบูให้นะครับรถขับได้เครื่องดีนะคันนี้เครื่องดีนะครับ สี่พัน บาทพอ นะครับแล้วก็คันต่อมานะครับคันนี้เป็น Yamaha ดี ที หนึ่งร้อย เอ็กซ์ นะครับวางเครื่องไลฟานสองร้อยนะครับเอกสารนะครับผมมีเล่มนะครับพร้อมสำเนาบัตรให้นะครับแล้วก็อินวอยเครื่องนะภาษีขัดเกินนะครับ นี่นะครับสวยๆเลยล้อปีเนียมนะตะแกรงหน้าหลังสแตนเลสแจ่มๆเอาไปใช้งานได้เลยนะคันนี้เครื่องดีมากนะครับสตาร์ทมือนะนี่สตาร์ทสองระบบ นี่ เนี่ยเครื่องดีมากนะคันนี้ไฟติดครบหมดนะครับ นี่นะครับ เร็วๆเลยนะครับไปแบบเร็วๆเลยนะครับผม นี่นะครับ สวยๆแจ่มๆนะครับไฟติดครบหมดทุกจุดนะครับ นี่ นะครับ อ่ะสตาร์ทใหม่ทีหนึ่ง นี่มาสตาร์ทง่ายนะเหมาะสำหรับเข้าป่าเข้าไร่สบายเลยคันนี้ผมเปิดไว้ราคา สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ นะครับ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทได้สวิงอาร์มหลังปีเนียมด้วยนะครับผมท่อเดินใหม่ทั้งเส้น นะครับ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับมาที่คอนคอร์ดนะครับ คอนคอร์ดคันนี้นะครับทะเบียนครบพร้อมโอนภาษีเต็มไม่ขาดต่อนะครับก็สภาพนี้เลยนะ สวยๆนะครับสีสวยๆเลยนะครับนี่นะครับพุทธรูปสองทีก็ใช้งานถังแยกได้มาลองฟังเสียงเครื่องกัน นะครับ คันนี้ผมเปิดไว้ที่ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ นะ อ่ะมาลองฟังเสียงเครื่องกันนะครับเดี๋ยวสตาร์ทเช้าๆก็ต้องดึงโช้คนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวดึงโช้คก่อนนะครับเพราะว่ามันต้องดึงโช้คนะสตาร์ทเช้าๆเครื่องเย็นๆพวกสองจังหวะอะไรพวกนี้ฮะ เครื่องนิ่งมาก แล้วก็โช้คลง นี่นะครับระบบไฟหน้าไฟท้ายติดปกติ นะครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศไทยนะครับราคา สองหมื่นสามพัน บาทนะครับผม สีสวยๆเลยนะครับ เครื่องดีมากเครื่องดีมากคันนี้ นะครับล้อทองยี่ห้อคอมนะครับขอบสิบเจ็ดหน้าหลังเลยนะครับยางใหม่ๆเลย นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็คันต่อมานะครับคันนี้เป็น Kawasaki จี ที โอ เอ็ม หก นะครับทะเบียนแท้พร้อมโอนภาษีเต็มนะครับไม่ขาดต่อนะครับนี่สภาพนี้เลยเดิมๆสวยๆเครื่องอย่างแรงเลยเครื่องดีมากคันนี้เครื่องดีมาก นะครับคันสตาร์ทคันเกียร์ไม่มีเชื่อมนะครับ นี่นะครับคันนี้เปิดขายที่ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเอ้ย เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท มาลองฟังเสียงเครื่องกันนะครับ เครื่องดีมากอ่ะคันนี้ ไฟออกครบ เห็นไหม แจมแจมครับ แจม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 เครื่องนิ่งๆ นี่ นะครับ นี่นะครับแจมแจมเลยฮัลโหลครับ โอเคโอเค โซ่สเตอร์ก็ใช้งานได้อีกนานนะครับ นี่นะทะเบียนแท้โอนขนส่งได้เลยนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับผม นะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับ Kawasaki จี ที โอ นะเครื่องดีมากเจ้าของทำใหม่ๆเลยนะสีแท้เดิมโรงงานเลยนะครับเบาะหุ้มใหม่นะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็คันต่อมาคันนี้ทีเด็ดเลยคันนี้เป็น เอ ที วี นะครับของอเมริกานะครับยี่ห้อ Eaton รุ่น ดี เอ็กซ์ แอล เก้าสิบ ซี ซี นะครับ นี่นะครับระบบไฟหน้าไฟท้ายติดปกตินะครับเครื่องดีมากๆคันนี้นะครับ ยางก็ตามสภาพนะยางก็เสื่อมตามสภาพนะรถจอด นะครับ คันนี้ผมได้ทำการเปลี่ยนคาร์บูเรเตอร์ไปใหม่แล้วนะครับขับแรงๆเลย นะครับสตาร์ทมือมาดูกันนะครับสตาร์ทยังไงสวิตช์กุญแจเปิดปกติ off run เอาลงนะครับแล้วก็สตาร์ท ได้เลยนี่นะสตาร์ทปุ่มสตาร์ทคือปุ่มนี้นะครับกำเบรกแล้วก็สตาร์ท นี่เห็นไหม อันนี้คือคันเร่ง นะครับนี่ของแท้เดิมโรงงานเลยนะตัวเร่ง มา เห็นไหมออโต้นะเด็กขับได้ผู้ใหญ่ก็ขับได้นะครับ เครื่องดีมากนะไม่ดังเลยนะครับเครื่องยนต์เป็นสองจังหวะนะครับ นี่นะ เวลาดับก็ off run ลงนะครับ แล้วก็ นี่ประมาณนี้ เวลาสตาร์ทก็ปิดสวิตช์กุญแจ เปิด เอา off off run ลงแล้วก็สตาร์ทตรงนี้กำเบรกก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวเร่งเครื่องนิดนึงนะ เวลาสตาร์ทต้องเร่งเครื่องนิดนึงนะครับ นี่ นี่ โอ้ รับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลนะ ก็ประมาณนี้นะครับ เอา run ลง ปิดสวิตช์กุญแจ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ราคาก็ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ จะส่งได้ทั่วประเทศไทยนะครับ มีบริการเก็บปลายทางนะครับ ค่าขนส่งเก็บต่างหากนะครับ คันนี้ก็เป็นออโต้นะครับ บิดเดินหน้าอย่างเดียวนะครับ นะครับ ขับเคลื่อนด้วยสายพาน เอ่อ โซ่สเตอร์ ขับเคลื่อนด้วยโซ่นะ นะครับ แต่เครื่องเป็นออโต้นะครับ สองหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยซื้อใหม่ๆคันหนึ่งเป็นแสนนะ สำหรับอีตันคันนี้นะครับ เพราะว่าเป็นรถของอเมริกานะ ใหม่ๆคันหนึ่งเป็นแสนนะครับ วันนี้ผมจัดราคา สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทดูเครื่องดิ กิ๊บกิ๊บเลย เนี่ยคาร์บูเรเตอร์ผมเปลี่ยนใหม่ แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่นะครับ น้ำมันเครื่องหัวเทียนเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ ไปถึงท่านเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ระบบเบรกหน้าเบรกหลังปกติเลยนะ นี่ เบรกหน้าสองฝั่งสองล้อนะครับ เบรกหลัง ดุมกลางนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ รถยี่ห้อไหนคันไหนเนี่ย สอบถามโดยตรงได้เลยนะครับ โทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่เก้าหนึ่ง เจ็ดเก้าสองแปด นะครับ เบอร์โทรติดต่อร้านนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง สี่เก้าหนึ่ง เจ็ดเก้าสองแปด นะครับ หรือพี่ๆจะมาด้วยตัวเองนะครับ ก็พิมพ์ใน Google Map ได้เลย พิมพ์คำว่าร้าน เจ เอส เจริญยนต์นะครับ เดี๋ยวก็จะพามาหน้าบ้านเลยนะ หน้าร้านก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ รถเบื้องต้นที่ร้านก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีเข้ามาใหม่ชุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เรื่อยๆนะ ณ ตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ร้านอยู่จังหวัดไหนนะครับ ร้านอยู่จังหวัดปทุมธานีนะครับ อำเภอลาดหลุมแก้วนะครับ ตำบลระแหงนะครับ มาไม่ถูกจับพิกัดมาได้เลยนะครับ พิมพ์ใน Google ก็ได้นะครับ ร้าน เจ เอส เจริญยนต์นะครับ เออพิมพ์แบบไหนนะครับ นี่พิมพ์แบบนี้เลย แบบนี้เลย นี่เลยนะครับ พิมพ์คำว่าร้านนะครับ แล้วก็ตัว J ภาษาอังกฤษนะครับ S ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็เจริญยนต์นะครับ ก็นำมาถึงร้านได้เลยนะครับ อ่ะ มา เดี๋ยวผมทวนราคาให้อีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับฟีโน่นะครับ แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ Honda Phantom นะครับ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ Sprinter หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ Suzuki ที อาร์ เอส ถังสีฟ้าคันนี้ สี่พัน บาทนะครับ Yamaha ดี ที สองร้อย คันนี้ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ Yamaha Concorde Concorde สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาท นะครับ จี ที โอ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ เอ ที วี Eaton นะครับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับวันนี้นะครับ หรือพี่ๆท่านใดนะครับ มีรถเก่านะ รถใหม่ อยากตีเทิร์น อยากขาย อยากแลกเปลี่ยนกัน add ไลน์ได้เลยนะครับ เบอร์โทรผมเลยนะครับนะครับ พี่ๆท่านใดมีรถเก่าพวกนี้นะครับ อยากขายจอดทิ้งจอดเสียนะครับ ไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ อยากเปลี่ยนเป็นเงินนะครับ ผมรับทุกรุ่นนะครับ รับทุกรุ่นเลยนะครับ มีเล่มไม่มีเล่มราคาคุยกันนะครับ ผมมีบริการรับส่ง ถึงหน้าบ้านนะครับ มีบริการรับส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ไม่ต้องเดินทางมาด้วยตนเองนะครับ หรือจะดูรถตัวจริงก็วิดีโอคอลดูกันก็ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ พี่ๆท่านใดมีรถอยากขายหรืออยากซื้อนะครับ โทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่เก้าหนึ่ง เจ็ดเก้าสองแปด นะครับ ร้าน JS เจริญยนต์นะครับ ยินดีรับซื้อขายรถแลกเปลี่ยนทุกรุ่นนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมสวัสดีครับ